Every little thing I do, I do for you. With every little thing I think a thought of you. And I try so hard not to notice, I try so hard not.
ปากแก้มแก้มเป็นไงบ้างแอปที่โหลดลงไป
โหยสนุกค่ะเพื่อน
มา อันนี้เขาเรียกว่าแอปอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรยังไงครับพี่ป๋องครับ
อ่าเขาเรียกว่า เอ อาร์ นะครับ
เอ อาร์
ครับผม Augmented Reality นะครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ใช่ครับแบบเดียวกันเลยนะครับ
เขาทำ ในในฉบับครบรอบของ
เก้าสิบเก้าวัน
รัชกาลที่เก้านะครับอ่า
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เล่มช่วย
ก็ใช้
เล่มนี้ช่วยด้วยเหรอครับอ่า
คือ เล่มนี้
แก้มมาช่วยถือหน่อย
คืออย่างนี้ครับผมก็จะคิดเหมือนเดิมแต่ว่าทำไงให้มันงอกออกมา
ครับ อ่า ฮะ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 
ผมก็เลยสูจิบัตรเรามีชีวิตได้ไหม
อ่าฮะฮะ
นะครับนะทุกรูปในเล่มนี้ ดูได้หมดเลยสองมือถือได้หมดเลยนะครับ
อ่าอ๋ออันนี้ส่องส่องในนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเราเก็บตัวรับสัญญาณไว้ข้างในแล้วเราซ่อนไว้แล้ว
ที่นี่อ๋อ โอเคโอเค
แก้มมาลองเล่นในรูปบางรูปก็เล่นได้ของ
เหรอ
A ของ iOS บางรูปก็เล่นได้
ถ้าถ้า iOS เล่นได้สิบห้าลูกสิบสี่ลูกถ้าเป็น Android เล่นได้เกือบครบเลยขาด
อ๋อ
สองสาม ลูก
ลองไหม
เอาเอาเอาไปลองกับงานจริงเชิญเลยครับพี่ป๋องครับพี่ป๋องฮะเชิญดูอันนี้
นะครับ
เฮ้ย นี่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่โจสอนเล่น
เฮ้ย
อีกรอบ
การมีหรือไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีก
เปลี่ยนที่ได้อ๋อ อย่างนี้หมายความว่าไงครับพี่ป๋อง
อ๋อก็อย่างที่บอกครับตอนนั้นผมใกล้ตาย
ครับ
สีขาวๆเนี่ยคือ ผม ผมจะไปแล้วนะหรือจะมีคนพาเราไปแล้วนะ
อืม ครับ
คราวนี้พอเรากดจิ้มเนี่ยมันก็จะหายไปมันก็เหมือนกับเรารักษาตัวเองแล้วเราหาย
อืมอืม
แต่เราก็จะป่วยอีก
ครับ
และเราหนึ่งเราก็จะต้องตายคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนั้น หนียังไงก็หนีไม่พ้นครับมันจะมาแล้วถ้าในแอปเนี่ยมันจะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆจนกดไม่ทันเลย
ครับ อืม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 
นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเล่นก็จะ random ไม่เหมือนเดิม
อืม
ก็จะมาตำแหน่งใหม่
ครับ
เหมือนกับที่เราเราก็ต้องป่วยเราก็ต้องเจ็บหรือว่าเราก็ต้องอะไรทุกอย่าง
มันเป็นวัฏฏะ
ครับ
สังขารเป็นสิ่งที่มันยังต้องเกิดขึ้นแน่นอนในชีวิตของเรา
อย่าง ครับ นี่คือขยายความหมายจากจากรูปรูปนี้เฉยๆส่วนเขาจะคิดออกไหมหรือว่าเขาไม่สนใจแค่สนุกอันนี้แล้วแต่เขา
When the answers all come out wrong, and I need Something to help me sleep. But I know that you're not.
รูปนี้ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะดูผ่านแอปเหมือนกับ หลบซ่อนอยู่ใต้เตียง แล้วก็เห็นขาของสิ่งที่
ไม่รู้ว่าคน
เออมันมันดูลึกลับน่ากลัวว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วมีใครที่นั่งรออะไรบางอย่างอยู่อ่ะเราลองมาดูครับ อ๋อ หน้าเข้ามา เหมือน Sixth Sense งานพี่ป๋องหลายงานมันหลอนเหมือนกันนะ
ครับ
มันแบบแต่ว่ามันเหมือนกับอย่างพี่ป๋องว่าการ์ตูนเล่มละเล่มละบาทสมัยก่อนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับแต่มันเหมือนพี่ป๋องเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
แอบซ่อนนัยยะ
ครับ
อะไรบางอย่างของรูปแต่ละรูปไว้ให้เราได้ได้คิดโอ้โหมันมันสนุกดีอะแล้วที่สำคัญคืองานพี่ป๋องจะอิงขนบของการ์ตูนเล่มละบาทแต่งานพี่ป๋องเป็นงานที่ร่วมสมัยอะ
สนุก
ครับผม
ทันสมัยเรื่องการใช้เส้นสีรูปทรงอะไรต่างๆทันทันสมัยมันและสนุก
มัน เราเรียนมาใช่ไหมครับถ้าเราทำไม่ดีก็โดนเพื่อนล้อ
ฮะ
เพื่อนมันก็อำเราเราก็ต้องโชว์ step อะไรเงี้ยครับบางอย่างนะครับอย่างชิ้นนี้เนี่ยที่เมื่อกี้เราคุยเรื่องสีเทา
ครับ ฮะฮะฮะ
เห็นไหมฮะมันจะเป็นริ้วๆนะครับ
อืมอืมมันจะมี เหมือนสีเทาแทรกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยเทาเนี่ย
ครับ
มันไม่ดำที่สุดเนี่ย
มันไม่ดำสนิท
อ่าอย่างเงี้ยครับไม่ดำลองลองส่องชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ
ครับครับ อ่ะ
อุ้ยผมลืมเปิดเสียงครับโทษที
มันมีเสียงด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวผมเงาใช่ไหม
อ๋อ ช่วงเพลงบันดาลใจสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใสไม่เคยเดินตาม วันเวลาหมุนเปลี่ยนโมงยาม ตามทับถมแต่ความทุกข์ทน ในเวลาเหงาเปลี่ยวกำมล เอาความฝันของฉันต่อเติม บางเวลาได้มาช่วยเสริม สารเป็นความสดใส ไม่มากมาย ให้แค่มี ฝันนั้นล่องลอย ดุจหิ่งห้อยแสงริบหรี่ ฝันนั้นยังมี สิ่งสดใสในคืนเดือนดับ รอตะวันรุ่งราง จะลาลับไม่รบกวน ยามคุณราวรันจวน ก็จะหวนแสงหิ่งห้อย ลอยเรื่องรองในคืนค้างแรม
ทุกๆความฝันเป็นจริงได้เสมอ แม้ฝันนั้นลิบหลี่และเลื่อนลอย แต่ถ้าใจคุณไม่ถอย สวมเท้าและหัวใจแบบสิงห์เดินไปคว้ามันครับ